เอาพูดดิวันนี้มาวัดค่ะ มาทำบุญ
พูดดิ วันนี้มาอะไรมาวัดเนี่ย
เอาพูด เอาพูดก่อนพูดดีๆวันนี้
ฮะ มาอะไร
วันนี้
มาวัด
มาทำอะไรเอาห้อยขาดีๆ
มาทำบุญ
มาทำอะไร พูดชัดๆมาทำบุญอะไรพูดต่อเป็นนักเรียนที่ดีพูดเพราะๆมา
เดี๋ยว
มาทำบุญค่ะ เอาเรียกน้องมาเวลมาทำบุญด้วย
อีกแล้ว
อืม
โอ
น้องมาเวล
้พูดเลยพูดหน่อยดิวะ
เอาเรียก
ฮะ
เรียกเลย
พูดหน่อยแล้ว
น้องมาเวลเอาพูดดิ
ไปทำบุญด้วยกันนะ
มาทำบุญด้วยกัน ที่วัดโพนทรายเอาพูดดิ
พูดแล้ว
พูดเถอะจะได้เข้าไปนะเดี๋ยวปู่จะไปเปิดในทีวีไอ้แกก็เข้าทีวีนะ อ่ะพูด วันนี้พาน้องไอแคมาทำบุญค่ะวันนี้ ในรอบปีค่ะเพิ่งมาวัด น้องไอแคเพิ่งมาวัด วันนี้อ้าวเรียกย่ากายดิ ย่ากาย สาธุกับปู่ดาด้วยนะคะบอกย่ากายดิ
อาประนอมคุณอาบัวนะครับ หนึ่งพัน บาท คุณสำเริงนาคเกษมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ คุณยายสนิทรัตน์สำโรง หนึ่งพัน บาท คุณอาละเอียดเกิดสำโรง หนึ่งพัน บาทนะครับ ลุงควร ผสมนะครับ
มีตอนเช้าก็มาอย่างตอนนี้แหละก็ได้มาถวายภัตตาหาร ทำถวายทำทานถวายภัตตาหารไปฟัง พระพัดสวด <coughs> ชัยมงคลแล้วตอนเย็นก็จะได้เวียนเทียนประมาณสักสี่โมงนะโยมสี่โมงเย็นถ้าเผื่อฝนฝนตกฝนอะไรไงก็ถ้าไงก็ทำ ทำวัดสวดมนต์ตัสลาเนี่ยแหละตอนนั้นก็ถ้าเวียนไม่ได้ก็ไปปักธูปปักเทียนน้องนา เราจะจัดที่ปักนั่นไปให้ถ้าเกิดมันฝนตกถ้าไม่มีฝนแล้วไงก็เหมือนปกติเลยโยมจ้า ก็ขอเชิญชวนโยมมาร่วมเป็น มาร่วมวัน อาสาฬหะ <coughs> ก็ไม่ได้ไปไกลนี่ก็ไม่ค่อยนั่นอะไรโยมก็พอมีโควิดปีนี้ก็ว่าจะดีหน่อยก็เขาก็เปิดมาหลายอย่าง ปริวงปริวาสแต่ว่าก็มีติดกันอยู่โยมถ้าไปอยู่ปริวาสก็มีติดกันมาอยู่ ของเราจึงได้ลงรับดับขันไปแล้วให้มาร่วมอารมณ์รับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้ทำให้ในวันนี้ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาตั้งใจหยาดน้ำ
วันนี้วันพระใหญ่ ได้มาตักบาตรทำบุญ ที่วัด เลยมีโอกาส ถ่ายวิดีโอ รอบๆวัดบริเวณวัด เก็บไว้ดู อันนี้โบสถ์เก่า
ไอ้แค่
ใจอะไอ้ยังทองเอาไว้ อันบน
หายไปแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
นี่
โบสถ์เก่านี่สร้างมานาน ตอนนี้มีโบสถ์ใหม่ขึ้นมา อันนี้โบสถ์ใหม่ สวยงามครับ